คุณคิดว่าผู้หญิงคนไหนกำลังอุ้มลูกของคนอื่นอยู่ แบบทดสอบจิตวิทยานี้จะช่วยให้คุณทราบข้อมูลของตัวคุณเอง ในด้านจุดแข็งและจุดอ่อน ซึ่งนำไปสู่การพัฒนาตัวเอง 1. คุณเป็นคนประเภทถ่อมตัว ดูเหมือนว่าคนที่ถ่อมตัวที่สุดมักจะเลือกภาพแรกนี้ เพราะคุณมักจะรับฟังเรื่องราวของคนอื่นอยู่เสมอ และมีความกระตือรือร้นที่จะช่วยเหลือด้วยคำแนะนำหรือการกระทำ คนแบบคุณมักรู้วิธีที่จะหาจุดตรงกลางให้กับทุกคน แม้กับคนที่มีปัญหามากที่สุดในกลุ่ม ด้านการงาน คุณเป็นคนมีความรับผิดชอบสูงมากๆ หากคุณทำอาชีพพนักงาน คุณจะบริการได้ยอดเยี่ยมมากๆ แต่อย่างไรก็ตาม พวกคุณมีแนวโน้มชอบงานที่อิสระมากกว่าทำงานกับคนหลากหลาย คุณไม่ชอบการนินทาลับหลัง และจะหลีกเลี่ยงคนที่ชอบชวนคุยเรื่องไร้สาระ ด้านความรัก ถ้าคุณมีแฟน คุณจะพยายามทำทุกอย่างให้ดีที่สุด และปล่อยให้ตัวคุณและแฟนรู้สึกอะไรก็ตามไปโดยไม่ตัดสิน ใครได้ใกล้ชิดคุณนั่นก็นับว่าโชคดีมากๆ เพราะคุณเป็นคนที่ซื่อสัตย์มากๆค่ะ 2. คุณเป็นคนประเภทนักคิดนอกกรอบ ใครที่เลือกภาพนี้แสดงว่าคุณอาจเป็นคนที่ชอบอยู่คนเดียว ไม่สุงสิงกับใคร เป็นคนคิดมาก และเกลียดเวลาที่คนอื่นเข้ามาวุ่นวายกับคุณ ด้านการงาน คุณชอบจะทำงานที่ท้าทายกับตัวเองสุดๆ เพราะคุณรู้สึกว่ามันน่าตื่นเต้นเมื่อเราทำได้สำเร็จ คุณมีไอเดียใหม่ๆเสมอ และมักถูกนำข้อเสนอต่างๆของคุณ ไปปรับเปลี่ยนใช้กับองค์กรเพื่อเป็นประโยชน์โดยเร็วที่สุด คนแบบคุณเป็นคนที่หายากและทรงคุณค่าแก่องค์กรที่สุด ด้านความรัก คุณไม่ชอบการนอกใจ หรือถูกทรยศหักหลัง หากต้องเลิกลากัน จะทำให้คุณรู้สึกเจ็บปวดมากๆ นั่นทำให้คุณยอมทำทุกอย่างเพื่อให้คนรักไว้ใจ 3. คุณเป็นคนประเภทมีวาทศิลป์ คนที่ช่างพูดหรือพูดจาเก่งแบบคุณ มักจะเลือกภาพนี้ คุณอาจมีอาชีพเป็นนักจิตวิทยา วิทยากร หรือนักขายสินค้า คุณสามารถพูดจาโน้มน้าวคนได้ ทุกคำพูดของคุณมักเต็มไปด้วยข้อคิดต่างๆ มักมีคนมาขอคำปรึกษาจากคุณ เพราะเชื่อใจว่าคุณจะให้คำแนะนำที่ดี และเข้าใจพวกเขาที่สุด ด้านการงาน ในที่ทำงานคุณมักเป็นมิตรกับทุกคน มีความขี้สงสัยและกระตือรือร้นที่จะเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ คุณพร้อมจะแบ่งปันความรู้ของคุณให้คนอื่นอยู่เสมอ เมื่อคุณพบเจอคนไม่รู้จัก คุณต้องการเอาชนะด้วยเพียงคำทักทายก่อนก็เพียงพอแล้ว ด้านความรัก คุณมักจะคาดหวังในความรักไว้สูงมากๆ นั่นทำให้มีเรื่องยุ่งยากต่างๆ ตามมา เมื่อถึงเวลามีความรักจริงๆ คุณก็เลิกคาดหวังมันไปซะอย่างนั้น คุณมักแสดงอารมณ์หุนหันพลันแล่นและหลงใหลในแฟนคุณมากๆ จบแล้วนะคะสำหรับผลลัพธ์ทั้ง 3 ข้อสำหรับคำตอบของคำถามที่ว่าผู้หญิงคนไหนที่กำลังอุ้มลูกของคนอื่นอยู่นะคะ เฉลยว่าไม่มีรูปไหนผิดหรือถูก